สวัสดีครับ วันนี้เรามาจะโม power supply เพื่อใช้ ในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ อันดับแรกเราต้องตรวจสอบ power supply ก่อนนะครับ ว่าใช้งานได้หรือเปล่า โดยการการตัดสายสีเขียวกับสีดำเนี่ยเสร็จแล้วมาจ้ำกันนะครับ เพื่อดูว่าพัดลมหมุนไหมถ้าพัดลมตัวนี้หมุนแสดงว่า power supply ดี นะครับ เสร็จแล้วเราก็ถอดปลั๊กออกนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการทำงานถอดปลั๊กออก แล้วตัดสายสีดำหนึ่งเส้นของ power supply เนี่ยเส้นที่ออกไปนั้นเนี่ยตามนี้นะครับเนี่ยตามนี้หนึ่งเส้นสีดำสีไหนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วมาบัดกรีลงที่ขาสี่ของ ไอ ซี เบอร์เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์นะครับที่ขาสี่ นะครับ จากนั้น ก็ หาค่าความต้านทานประมาณสิบกิโลโอห์มต่อที่ขาหนึ่ง นะครับมาบัดกรีใส่ที่ สายสีดำเมื่อกี้ที่เราบัดกรีลงที่ขาสี่ของ ไอ ซี นะครับ บากตรงกลางแล้วก็บัดกรีเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้แรงดันประมาณนี้นะครับ สิบห้าจุดหนึ่งแปด โวลต์นะครับ แล้วเราก็รวบรวมสายสีดำนะเป็นสายลบนะครับสีดำเป็นสายลบ สีเหลืองจะเป็นสายบวกนะครับ เพื่อรวบรวมแล้วไปต่อในการ ใส่ปลั๊กคีบปลั๊กคีบขนาดใหญ่ที่จะใช้คีบบนแบตเตอรี่ในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ส่วนสีส้มนี้นะครับสีส้มที่เหลือเนี้ย นะเอารวบรวมก็ได้ นะครับ มันจะออกประมาณ สามจุด สามจุดสาม โวลต์ถึงสี่โวลต์เนี่ย เพื่อเอาไป ยิงเซลล์แบตเตอรี่ที่มันตันนะครับช่องที่มันตันเขาเรียกการยิงเซลล์ ถ้าใครอยากรู้ก็ลอง ทักเข้ามาถามก็ได้นะครับเรื่องการยิงเซลล์นะครับ ครับ โม power supply ง่ายๆ by อาจารย์ pongsak สวัสดีครับ